ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับเราในช่องพลายชัยมงคลนะครับ วันนี้ สิพามาอัปเดต พายภูผาครับผม ตอนเช้าๆครับ วันนี้ เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ได้กินสับปะรดเต็มที่แล้วครับ กินบักนัดหรือว่าสับปะรดของเฮานี่แหละครับที่ควาน อ้วนหรือว่าควานเหม็นเพิ่นได้ไป นำหาอาหารมาให้ครับ เอาสับปะรดโชว์ให้เบิ่งเลยครับ นี่แหละครับได้กินแล้วครับนี่ แซ่บหลายครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนอาหารให้เพิ่นแล้ว กินดีอยู่ดีครับบ่ให้อึดให้อยากครับผมมาอัปเดตชีวิตพายภูผาให้เบิ่งยามมื้อเช้าครับ พอดีพายชัยมงคลเพิ่นได้ไปลามอยู่อีกหม่องหนึงครับเพิ่นกำลัง อัน สิเอา ย้ายมากินสับปะรดครับ แต่เมื่อคืนนี่ก็เอาไปให้เพิ่นกินแล้วครับ กินอยู่ หม่องผูหม่องลามเพิ่นพุ่นแล้วครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้มาเบิ่งกองสับปะรดเพิ่นนะครับเด้อ ครับนี่นะครับคือกองสับปะรดเพิ่นครับ อาหาร เดี๋ยวเปลี่ยนอาหารให้เพิ่นแล้วครับ ให้พายภูผาเฮา ครับ กองบอกใหญ่แล้วครับ กินได้หลายมื้อครับผม ประมาณนี้นะครับนี่ ก็คือ สับปะรดเพิ่นครับ ครับสับปะรด ครับมีหลายกองครับผม คุณครับ เตรียมมาให้เป็นกองเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเข้าไปครับผมสร้างเป็นหลายเชือกครับแล้วก็กองไว้เป็นจุดนะครับ ตื่นขึ้นเสามากก็สิเล่นอยู่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวพายเบิ่งใกล้ๆครับ นี่นะครับ น่าน่า ทักทาย เอฟ ซี นะภูผาเอ้ย ควานเพิ่นกับท่านได้ออกมาครับ ควานเหม็นของเขาเพิ่นบ่ทันได้ออกมานะครับ สัญชาตญาณของเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละครับ เช้าๆก็สิหาแต่ ของเล่นแล้วครับ มวนซืนโฮเซลเพิ่นตามภาษาเพิ่นครับ พายภูผาของเฮา อิ่มหญ้าอิ่มอาหารแล้วก็สิ เล่นยามมื้อเช้าแล้วครับ โชว์สเต็ปการลีลาให้เบิ่งครับ ตามภาษาเพิ่นเนาะครับเนาะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ กินดีอยู่ดีบ่ให้อึดให้อยากครับ เลี้ยงดูปูเสือแบบ อิ่มหนำสำราญนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาหันหน้าหันหลังนี่แหละครับ กิจวัตรประจำวันของเพิ่น ช่วงนี้ก็จะได้อยู่แต่บ้านนะครับบ่ ได้ออกไปไสครับ ไปไสบ่ได้ครับ ย่านโควิดครับ งานที่ได้รับ ไว้เพิ่นก็เจ้าของเจ้าภาพเพิ่นก็ขึ้น งานเบิดแล้วครับ เพิ่นบ่ให้ ได้ออกจากบ้านไปไสมาไสครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย <laughs> มวนแห้ง ครับ กินแล้วก็นอนครับ นอนแล้วก็กินอิ่มแล้วก็เล่นเยอะจังซี่แหละครับ ได้ห่ม ใต้สะพานนี่เย็นดีปานนี้แล้วเลยแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง น้ำหวานนะครับพอดีควานเพิ่นได้ออกมาทำความสะอาด ให้เก็บ ขี้เก็บขยะแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำหวานอีกทีนึงครับ ตอนนี้ก็มาเบิ่งพายภูผาเพิ่นก่อน แต่ว่าพายชัยมงคลกำลังเอารถไปหับมาครับ น่ะ อืม เอา เล่นหน้าเล่นหลังอยู่นี่แล้ว เอาเอา แต่ว่าขั้นบ่ขั้นนะครับถูอย่างเดียว นั่นนั่น อ่า พูดอ่ะเอา เอา นี่ครับ ป้ายภูผาของเฮา ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ อ่า นี่ครับ เอากิน นั่น โชว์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 สับปะรด อิ่มแน่ยังแน่ก็เล่นแล้วครับเจ้านี่ โอ้ มันได้ลูกบอลจากอันหนึ่งนี่ ที่สิพอดีแล้วครับเตะบอลเล่นอยู่นี่ละ โอ้ โอ้ ครับผม เล่นหน้าเล่นหลังนะครับ อันแน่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  คือเป็นนักเลงแต่เนาะ นี่ แน่ แน่ นั่นนั่น เดี๋ยว เอาสิมาเบิ่งว่านักเลงสินักเลงแท้บ่ครับผม ว่าจะเป็นนักเลงแท้บ่แป๊บหนึ่งนะครับ นะ นี่นะครับ อืม อืม หันหลังไห้เลยบัดนี้ ถือไม้มาอันเดียวหันหลังไห้เลย <laughs> โอ้ นักเลงบ่แท้ตัวนี้ โอ้ ผู้พานนี่ คุณน่ะ หันหลังไห้เลยครับ ย่านไม้แห้งแล้วครับ เดี๋ยวพายเบิ่งน้ำหวานนะครับเด้อที่นี่ครับผม น้ำหวานของเฮาครับก็ได้กิน สับปะรดแล้วครับ แซ่บหลายน้ำหวานแซ่บหลาย เบิ่งเพิ่นกินบักสับปะรดนะครับ เวลาสั่งมากินสับปะรดเพิ่นกินแบบใดครับ กินแบบนี้นะครับ อาปาก อาปากสูง อ่ะอ่างสูง อ่ะ อาม <laughs> อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ กินแซ่บนอนแซ่บครับ นี่คือน้ำหวานของเราครับ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเด้อในช่องของพายชัยมงคลนะครับ พอดีควานเพิ่นก็ได้ออกมาทำความสะอาดนะครับ